ที่นี่มันที่ไหนกัน ฉันมาอยู่ที่นี่ ได้ยังไง มีใครอยู่ไหม ไม่มี โทรศัพท์ ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณกายหงิด
ฮัลโหลครับ
ตื่นแล้วเหรอครับ
ครับตื่นแล้วครับ
อดอยู่บนเตียงเฉยๆนะครับไอ้โง่
ครับ โอ้ย อันนี้แขนฉันเป็นอะไร เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ห้องน้ำ เหรอ โอเคปวดพอดี โอ้ เปิดไม่ได้ เอา มันเกิดอะไรขึ้น ฮะทำไมเตียงที่ผมตื่นมา มันดูแปลกๆ อะไรวะเนี่ย ผมอยู่ไหนกันเนี่ย โทรศัพท์บอกให้เรารออยู่เฉยๆบนเตียงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแขนผมกลายเป็นแขนกลได้ยังไง เฮ้ย ใครอะ คุณเป็นใคร
ตื่นแล้วเหรอคะ
ตื่นแล้วครับ
ตอนนี้คุณอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วผม มาอยู่ที่นี่ได้ไง
แขนซ้ายคุณโดน10 ล้อทับ
ฮะ
พรุ่งนี้คุณจะต้องผ่าตัด
จริงจัง
แต่คุณแข็งแกร่งมาก เอ็นข้อมือคุณเลยขาดแค่เส้นเดียว
ว้าว
พรุ่งนี้คุณจะต้องผ่าตัด
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ระหว่างนี้ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ผมมีคำถามครับ
ค่ะ
คุณพยาบาลเหรอครับ
ค่ะ
นึกว่าแครอท
พยาบาลค่ะ
พยาบาลที่นี่น่ารักจังครับ
ค่ะ
โอเคถ้ามีอะไรผมเรียกใช้ครับ คืนนี้ฝากดูแลด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะมีอะไรเรียกใช้ได้ตลอดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ พยาบาลที่นี่น่ารักจังครับ
ค่ะ เหมือนผีอยู่นะ
โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน <laughs> ผักมีวิตามินโอเคครับทุกคนก็ตามที่คุณพยาบาลได้กล่าวไว้นะ <laughs> ไม่รู้เล่นอะไรกันตั้งหลายนาที พรุ่งนี้ผมจะต้องผ่าตัดนะครับอย่างที่บอกไปว่าเอ็นข้อมือเสียหายเส้นหนึ่งซึ่งถ้าจะต้องรอสมานเนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จไม่ถึงครึ่งครับทุกคนและผมขี้เกียจมานั่งลุ้นมันทำให้ต้องใส่เฝือกนานหลายเดือนและมันไม่ได้เล่นเกม2มือสักทีผมเลยตัดสินใจที่จะผ่าตัดพรุ่งนี้เลยจะได้รีบพักฟื้นและหายกลับไปเหมือนเดิมไวๆไม่ต้องไปลุ้นเพราะถ้าเกิดเราไปลุ้นเนี่ยผมเกลืออยู่แล้วอะแล้วถ้ามันไม่สำเร็จมันเชื่อมเองธรรมชาติไม่ติดเท่ากับว่ารอฟรี 2-3 เดือนแล้วต้องมาผ่าตัดก็ตัดปัญหาผ่าเลยพรุ่งนี้คือพร้อมลั่นวันนี้ก็มานอนโรงพยาบาลรอครับผมก็อย่างที่เห็นเลยว่า feel เหมือนนอนโรงแรมครับผมค่าห้องค่าพยาบาลค่าหมอรวมค่าผ่าตัดรวมถึงค่าแครอทด้วย 200,000 ปลายครับทุกคน 270,000 280,000 แต่โชคดีที่ทำประกันไว้เลยไม่เสียสักบาทครับส่วนวันนี้ก็อาจจะนั่งเล่น Nintendo มาสุดท้ายเพราะว่าต่อจากนี้ต้องใส่เฝือกอ่อนแล้วเฝือกนี้มันยังให้ผมเล่น Nintendo เล่นเกมบางเกมได้เพราะมันยังมีนิ้วให้ผมใช้แต่เล่นเกมมือถือลำบากมากพรุ่งนี้น่าต้องใส่เฝือกอ่อน3อาทิตย์เพราะว่าอีก3อาทิตย์ผมจะเล่นเกมที่ต้องใช้2มือไม่ได้เลยอีกเหตุผลนึงที่ตัดสินใจเพราะว่าเดือนหน้าผมมีโปรเจกต์ใหญ่ครับทุกคนเลยอยากให้รีบแขนกลับมาเล่นเกมทำงานได้ไวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาผ่าเสร็จรีวิวให้ฟังครับว่าเป็นยังไงครั้งแรกเลยครับผ่าตัดไม่เคยผ่าตัดมาก่อนเป็นผ่าตัดแบบ2กล้องครับเจอกัน
One day later.
สวัสดีครับอันนี้คือเสร็จแล้วเพิ่งผ่าตัดเสร็จสดๆถึงห้องปุ๊บ หยิบวิญญาณยูทูบเบอร์กูหยิบ GoPro ปั๊บ เข้าห้องผ่าไปบ่ายสองในการผ่าตัดครั้งแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงผมบอกหมอว่ายาชาไม่ต้อง ยาสลบไม่เอา หมอบอกว่ามึงดูการ์ตูนเยอะเกิน นิ้วก็ขยับได้ปกติ แต่ว่าตรงข้อมือปวดมากเอาละ ต่อจากนี้ของจริง เฝือกอ่อน3 อาทิตย์เดี๋ยวต้องนอนดูอาการอีกคืนหนึ่งแล้วก็ ถึงกลับบ้านได้ครับวันนี้พยาบาลส่วนตัว
เออ
ดูซิใครมาเยี่ยมเอ่ย
สวัสดีครับมาเยี่ยมคนป่วยครับผม
นี่ตีป้อม 1-1 กูเปล่า
อ่ะ
กิจงานนี่คือแบบราชาแห่งการเยี่ยมไข้เลยนะครับทุกคนรอบก่อนแม่ผมผ่าตัดกิจก็มา
พอดีวันนี้อยู่ในเมืองพอดีครับผม
อ๋อ
สงสารเพื่อนไงก็เลยแวะมาสักหน่อยเผื่อแบบจะได้หายเจ็บไวๆ
นี
ไม่ใช่อะไรกูไม่มีเพื่อนเล่นเกม
่ทำ <laughs> กำลังจะแซวทำทรงแบบซึนเดเระนะครับผมแบบมันทางผ่านอ่ะแต่จริงก็มาด้วยแบบจิตใจเต็มเปี่ยมภาพลักษณ์กิจอ่ะเหมือนแบบคนแบบไม่ค่อยแคร์ใครนะคิดอย่างนั้นปะถ้าแค่ภาพลักษณ์อ่ะ
ก็ถ้าไม่รู้จัก
ใช่ไหมแต่จริงอ่ะผมบอกเลยว่ากิจแม่งเป็นคนที่แบบแคร์คนอื่นมากเป็นเบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้ขออนุญาตแฉฝากถึงสาวๆในอนาคตที่เข้ามาด้วยนะครับว่า เพื่อนผมนี่คือแบบโคตรจะใส่ใจนะถ้าเทียบกับกูก็คือมากกว่า10 เท่าอ่ะ <laughs> โกเด้งกันดีกว่ามือเดียวก็เปรี้ยวได้เว้ยไปเล่นไหม
สวัสดีครับเข้าเกมครับผม
แม้ว่ามือผมเป็นอย่างนี้ผมก็จะโนหนึ่ง
กูไม่ได้นอนตั้งแต่ตี 3ลากยาวมา
ใช่เหรอมึงนอนนี่เลยไหม
ไม่เป็นไรครับ
ตี 3
นอนไม่หลับไงก็เลยลากยาวจนมาถึงตอนนี้
นอนไม่หลับอ่ะ
รู้สึกตื่นเต้นครับเวลาที่ไปทำงานข้างนอกมาอ๋อก่อนที่ผมจะเข้ามานี่ครับผมไปทำงานข้างนอกมาครับผม พอเสร็จงานปุ๊บผมก็มานี่เลย
ทำงานกับใครอ่ะ
สักคน
เฮ้ยหรือว่าเขาเล่นอย่างเธอดูให้เขาดีเขาควรเล่นแหละ
ไม่คิดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับคนป่วย เม้มมากเลยเหรอครับ
ไม่เคยเล่นเอ็ดลอดมาก่อน
ตีมันนอกจอย เราทำลายสมาธิมันไว้ตาย
จริง
ชวนมันคุยเยอะๆนี่คุณคอสเพลย์เป็นตัวละครในอนิเมะเรื่องอะไรครับ
ก็มาดิ แขนคนแปรธาตุครับผม
ลองแปะมือให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
มึงใช้กูเข้าห้องผ่าตัดอีกรอบสินะ
เล่นนอกจอสนุกว่ะ
อย่าช่วยด้วยโดนบูลลี่กู
เฮ้ยได้ข่าวว่า วันนี้มีพยาบาลมาอาบน้ำให้
โอ้ย
ใช่
อาบน้ำเลยเหรอ
เช็ดตัว
เช็ดทั้งตัวเลย
ใช่
เห็นเลยวะ
ถ้าเขามองอาจจะเห็นเขาอาจจะมีจรรยาบรรณ
อ๋อ
ของนางพยาบาล
เรามาสัมภาษณ์กายหงิดกันดีกว่าครับเพื่อนมาทำลายสมาธิก่อนที่คุณจะผ่าตัดวันนี้คุณกินอะไรครับ
วันนี้ผมกินไม่ได้ครับผมเพราะเขาให้งดข้าวงดน้ำ8 ชั่วโมง
ผมว่าบอก
อ๋อจำได้ไหมครับว่าก่อน8 ชั่วโมงหน้านั้นกินอะไร
จำได้ครับกินมาม่าควิกต้มโคล้ง
ก่อนผ่าตัดกินมาม่าครับผม
ห้ามกินเหรอแค่รู้สึกว่าเป็นสารอาหารไม่ดีอ่ะ
ไม่รู้
แขนมันบังตาเหรอวะ ชิบหายเจออาคาริ2ดาวแคทเธอรีนกูโดนล้วงแน่ๆเรียบร้อยแคทเธอรีนไม่ทันได้ซูม กูตาย
โอ้โหกายหงิดโดนเนิร์ฟ
ไอ้กิมโดน true damage 9แย่แล้วเรียบร้อย GG และกิจงานก็ได้ที่2ไป
โอ้
สวย
โห
แล้วเธอได้ที่เท่าไหร่
กูลืมตัว
ที่โหลกูแตก8นี่คืออะไรติ่งกิจงานเหรอ
ใจโคตรอินฟูเลย
สวัสดีค่ะ บริการเช็ดฟรีนะครับ
ไม่เอา
พร้อมเช็ดนะคะมาค่ะ
ออกไป ดูซิใครมาพี่ปริมกับพี่เอฟครับผม
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่จริงๆพี่เป็ดจะมาด้วยพี่เป็ดติดถ่ายงานพี่เป็ดมาไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด ก็เลยส่งพี่เอฟมา
อันนี้ผมต้องจ่ายเงินให้พี่เอฟไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหมือนเด็กเอ็น
ไม่กูเป็นห่วงอย่างนึงคือ
ทำ
ผ้าเช็ดหน้าปลายหรือเปล่า
เอา
ทุเรศชิบหายทุเรศชิบหาย
แป๊บนึงเช็ดเหงื่อก่อน
โอ้โหมันเช็ดเหงื่อได้ป่ะ เป็นไงบ้างเนี่ยคุณ
สบายดีฮะ
สบายดีนะแต่ก็ทำงานได้ด้วยกันอ่ะ
ได้ พี่อยากรู้ไหมว่าผมโอเคแค่ไหน
อ่ะเยี่ยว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 อ่ะเยี่ยวเลย
<laughs> ดูแลดีเกินเฮ้ยแป๊บนึงก่อนเล่าพี่เอฟเมื่อเช้าพยาบาลมาเช็ดตัวให้4 คน
คืออะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ
ไอ้กายกูอยากป่วย ไอ้กายกูอยากป่วยไอ้กายกูอยากป่วยไอ้กาย
ผมเอาจริงผมค่อนข้างตกใจเพราะว่า
จริงเหรอ
ปกติต้องเป็นแบบคนแก่
ไม่ใช่แล้วญาติเช็ดเองไม่ได้เหรอหรือมึงเลือกเอง
ๆ
เขาคงถามแหละ
เขาถามว่าเช็ดตัวไหมผมก็เช็ดครับ
ใครถาม
เขา
คนไหน
พยาบาล
สี่คนเลยเหรอก็กูเช็ดแค่ด้านบน
ใช่มาสี่ แล้วก็ด้านล่างด้วย
ไอ้กายกูอยากป่วยไอ้กาย
ตอนนั้นพี่ มันเป็นเรื่องจริงที่ผมแบบนึกถึงพี่เอเป็นคนแรกเลยแบบไอ้
สี่คนเลยนุ้ยอ่ะพยาบาลอายุประมาณเท่าไหร่
น่าจะเด็กกว่าผม
ไอ้กายกูอยากป่วยไอ้กาย
ต้องประมาณ24 25ไหม
แต่เขาก็น่าจะมีจรรยาบรรณเขาก็ดูทำเช็ดขัดขัดไป
เขาถ่ายรูปไปแล้วหรือเปล่า
ฮะ
ความดันขึ้น
เมื่อกี้มองได้ไปทำไมเงี้ย
พี่ ผมรู้สึกไม่สบายผมความดันขึ้นกูใช้ประกันมึงได้ไหม
ไอ้ควายเฮ้ยแต่กูเคยไปโรงพยาบาลอยู่แล้วเขาก็ถามว่าแบบเช็ดตัวไหม
เออ
กูบอกว่าอ๋อเช็ดครับเขาบอกเขาว่ายื่นถังน้ำให้อันนี้เช็ดดิ
เอาจริงๆผมเคยมีประสบการณ์เช็ดตัวแต่อันนี้ผมไม่เคยเล่าให้ฟังเลยนะ
ไอ้กูโรงพยาบาลรัฐได้แค่นั้นแหละ
เอ้ย
เหรอ
จริงคล้ายๆกายแต่ว่าคนเช็ดเป็นคนแก่มาคนเดียว
ซึ่ง
ฟังใจเย็นก่อนเดี๋ยวคิด มึงรู้อะไรอ่ะ ไม่ก็เช็ดตัวใช่ไหมก็เช็ดไปแต่ว่าเขาก็เช็ดทั้งตัวตอนนี้รู้สึกผ่าตัดไส้ติ่งนี่มีแผลจริง
เออ อ่า
นี่ ผ่าตัดไส้ติ่ง
อ๋อพี่ไม่เคยผ่าตัดเหรอ
เคยผ่าตัดไส้ติ่งตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าจังไรตั้งแต่เด็กแหละ แต่คนแก่นี่ก็เช็ดไปเช็ดมาก็เช็ดด้านล่างทำความสะอาดไป
ไม่ได้คิดอะไรหรอกคนแก่
แต่ ด้วยความที่ว่าเรามันเป็นเด็กอ่ะเรามันแบบกำลัง อะดรีนาลีนมันหลั่งพอมันไปสัมผัสโดนมันก็
อ๋อเขาเฉี่ยวเหรอ
มีเฉียว
ไม่เขาจับพลิกขึ้นแล้วปิ้นซ้ายปิ้นขวา
ใช่ใช่ใช่เคยปะเนี่ย
อยากรู้เฉยอยากรู้
ใช่ใช่ใช่เขาก็เช็ดนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วอ่ะพูดตรงมันมาเองอัตโนมัติร่างกายมันมาเอง
หรอ มันมนุษย์เข้าใจ
มันมาเองคนแก่ก็ไม่ได้สวยอะไร
มึงมาไหม
ไม่มาเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยพาชิบหาย ไม่ใช่
<laughs>
แล้วทีเนี้ยพอมันมาเสร็จปุ๊บอะไอเราก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะหายไปเงียบๆสิ่งที่เขาทำคือ ลงไป
เขาตีเหรอ
เขาตีมาว่าลงไป
เขาตีเหรอ
ใช่
พี่อันนี้มุกหรือเรื่อง
เขา
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย
จริง
บอกว่าลงไป
เขาตีมึงเหรอ
เขาตีมาว่าลงไปลูกอย่างเงี้ย
ป้า
ลงไป
เด็กคนนั้นที่ป้าทำโตขึ้นมาเป็นอย่างนี้
ลงไป
ลงไป
ไปสนุกเหรอ
ไปเยี่ยมครับไปเยี่ยม
ฮะ ไอ้กายเรามาด้วยนะ เอาสังฆทานมาด้วยนะ
ไปเยี่ยมแล้ว เยี่ยอะไรวะเนี่ย
บาปปะเนี่ย
ไอ้เหยาคอมเมนต์รันแน่
ตา
ชับไม่หยุดของครับนี่ คิดถึงจังเลย จริงๆวันนี้ไม่ใช่วันหยุดจริงๆไม่ควรหยุดด้วยนะ
จริง
ผมว่า
มาอู้อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
คนอื่นเขาทำงานกัน
แขนเป็นอะไรอ่ะ
เป็นแจงคูด
นี่ของฝากกันเลย
ไอ้กายเป็นคนบอกว่าเพื่อนกูส้นตีนเขาไม่มีกูบอกให้
ลังนก
แนะนำให้เลิกคบเลยดีกว่า
ลังนกลังนกของแพงของแพง
ลังนกพ่อ เหี้ยไอ้สัตว์มึงไปปีนต้นไม้เอามาปะเนี่ย
ธรรมะอยู่ในใจ
นี่เอาไปทำบุญ
จะได้สู้พี่จะได้สู้
ดวงจะได้ไม่เกลือ
อย่างนี้จะ
กูถามคำเดียวนะ พวกมึงมาทำ
ไปเยี่ยมไง
มาเยี่ยมเอาผลไม้แต่ว่าเมื่อกี้หิวพี่รับสั่ง
ไอ้นมไอ้จ่าไม่เหลือนมให้
แม่งมีแต่ก้านไอ้เปิ้ล
อะไร ไม่อันนี้
ตา
โรงพยาบาลหาถังขยะไม่เจอ
โรงพยาบาลครับถึงไหน ไม่มึงไม่ได้แค่เอากลับไปนะมึงกลับบ้านกันไปเลย
ไม่ได้แข็งแรงอามีเหลือกล้วยเหลือกล้วย
นี่อันนี้ใส่ผมให้แล้วแซ่บแซ่บแซ่บ นี่
ไม่แล้วสิ่งที่พวกมึงทำกันแต่พวกมึงรู้ไหม ว่าเดือนนี้มันเดือนที่11แล้วอะ
อีก2 เดือน
แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยมันจะเข้าปีใหม่แล้วโบนัสพวกมึงเนี่ยมึงคิดกันไหมเรื่องเนี้ย
ไอ้เจอาคิดคนเดียวเลย
หมดเลย
มาเยี่ยม
ของขวัญยังไม่ให้กันเลยวันปีใหม่อ่ะต้องเตรียมด้วย
เดี๋ยวมีของขวัญอีกเดี๋ยวมีชุดใหญ่
อันนี้รู้ไหม
ชุดใหญ่พี่หาก่อนเดี๋ยวเราหาก่อนมันมีของขวัญวันเกิดอีกโอ้โหหายอีกเยอะอีกเยอะ
ไอ้เหี้ยกูพูดตรงๆนะ
เยอะ
กูไอ้กายกูให้พวกนี้แค้นมึง
ขับรถมาอย่างไกล
เยอะๆบางผ่อนเยอะๆนะโอ้ยเมื่อกี้ออกมาอย่างหรูเลยพี่ไปสั่งข้าวดีกว่า
ข้าวอะไรอร่อยมึงสั่งไปแล้วมึงจองไปแล้ว
ลงบินเว้ย
ฮะ มึงมาแค่นี้นะ เฮ้ย มึงกลับมาไหว้พระก่อนเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไม่เมื่อกี้คุยกันแล้วตอนขับรถว่ายังไม่ได้กินข้าวมาเดี๋ยวจะมาสั่งข้าวโรงพยาบาล
โอ้ย
เหมือนพระเลยชุดดิไอ้ลุกหน่อยให้จะอู้
โอ้โหดูดิอย่างคนป่วยลุกไอ้เหี้ย
นิมนต์ครับหลวงพี่
วิกายชื่อมุมนี้ได้ว่ะ
โอ้ได้เลยอัปยาปตาวิสุวิสุรักขายะ
มุมนี้ได้เลยกาย
โดนเส้นอ่ะ
เจริญพร
ให้ตัวมือซ้ายรับเลยไหม
นี่ไงพี่เบนเมนูอาหาร
ปีวัวตุมาดาตุเสียเสีย
มีอะไรกินบ้างวะ
อาหาร
เอาแซลมอนซาชิมิอ่ะ
ไม่
ซูชิเซ็ต5
มึงดูผลไม้ที่พวกมึงเอามาแล้วมึงดูผลไม้ที่ปิมพีเอามา
พี่กันแป๊บนึง
ของปลอม
โทษทีครับ
แดกได้
นี่ผมแดกได้จริงนี่เนี่ย
ก็เอากะเพราเนื้อลิปอายหนึ่ง
โอ้โหแดกลิปอายมาด้วย แดกลิปไปปลายเนี่ย เจ้ามึงเอาสักคืนได้ป่ะหนึ่งคอนเทนต์ป่ะ
นอนนี่
ไม่มึงอย่าเข้าโรงพยาบาล
ทำไม
กูจัดเต็มแน่ หรือมึงอาจจะได้เข้าโรงพยาบาลเพราะกู
ไม่มี พี่ใกล้หายไวๆนะ แต่ถ้าไม่หายผมก็มาทุกวัน
ในขณะที่มันพูดนะมันก็เปิดไปเรื่อยๆดูรายการอาหาร
ตอนแรกเจ็บแขนตอนนี้เจ็บหัว ปวดหัว
นี่ไงก็กินเนี่ยไม่กินเนี่ย
ไม่มึงเอาออกไป
เขาเสียน้ำใจเลยว่ะ
คนแรกในโลกที่
เขาแกะส้มไม่ได้พี่ก็ไม่แกะให้
ใครเขาแกะที่มือแก
อ๋อนี่ไงไอ้จ้ำกินไม่หมดส้มอ่ะเนี่ยเอาไป
มึง
ไม่ต้องแกะ
จริงเปล่า
ไปดิ
ไม่ แดกไหม
โอ้โหไม่รักแล้ว
อันนี้กูถามตรงมันอันนี้คือรอยฟันมึงถูกไหม
ใช่ไม่รู้ได้ไงวะ
เพื่อ10 ปีอ่ะถ้าส้มไม่ดีอ่ะไม่พี่กายก็ไม่ต้องกินถ้าของดีอ่ะพี่กายค่อยกิน
ไม่มือมึงเปื้อนอะไรมึงล้างมือยังไง
แต่ว่าถ้าส้มไม่ดีอ่ะไม่ต้องให้กินเลย
อันนี้ดีป่ะ
อร่อยไหมหวานไหมหวานเนี่ย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเอ้ยอันนี้ได้อร่อย
จริง
นี่มันชิมแล้วไม่มีพิษกายสบายใจแล้ว
สบายใจเลยแต่แม่งไม่เหลือผมกินสักชิ้นเลยพี่
นี่ไง โอ้โหเยอะแยะซื้อมาฝาก
ลังนก
กินกับลังนกแน่เลย
เล่นครั้งเดียวพอได้ เล่นครั้งเดียวอ่ะให้คนจำอ่ะเล่นให้คนจำอ่ะ
แล้วไปนั่งรอกินข้าวค่อยกลับดีกว่า
ไม่ร้อนว่ะไม่มึงมาเก็บไอ้พวกที่นี่ผมออกไปด้วย
กินให้หมดสิดูถูกอาหารนะ
ไม่มีอาหารเหลือกูดูถูกเลย
เพื่อนมึงแม่งดีกว่าแต่ละคน
เอาไหมให้
แกเมื่อไหร่จะมาอาหาร สั่งไปสักพักแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูนะพี่เพชรเก่งนักใช่ไหม เดี๋ยวกูจะดูนี่มีแขนเดียวยังเก่งเหมือนเดิมไหมเจอจระเข้มุดดินกูเนี่ยกูได้ท่าใหม่มาแล้วไหนดู เดี๋ยวเดี้ยง
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี้ยงเล่นเกมกัน
เล่น
โปเกมอนมาดิพี่เก่งเหมือน
มันเล่นไม่ได้
ได้ท่าใหม่มาแล้วครับ
โกลเด้นอ่ะเล่นได้
คอกโคไดนี่เข้าเกมมา
มันเล่นไม่ได้
มันได้ครับ
ได้กูจะกดยังไงมันต้องกด2มือเดินก็ไม่ได้กดเล่นคิวก็ไม่ได้
มันพี่ก็ลองทำให้ได้ไม่ใช่ก็เก่งหน่อยได้
อ๋อกายหงิดต้องทำได้เหรอเป็นกายหงิดต้องทำได้
ใช่ ให้ทำผมเซตให้ผมเซตถอดให้ปะผมเซตให้
แกกูไม่ได้มีแค่มือเดียว
เข้ามาดิ
แขนขวากูต้องให้น้ำเกลือ
ที่พี่ให้ดูอยู่มันไม่ใช่แขนผมพี่เข้ามาเลย
งั้นอย่างน้อยเอาแบบเลเวลไม่เท่าได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่จะเอาเปรียบคนอื่นขอร้องผมไม่ชอบเลยเอาเปรียบคนอื่น
คำนี้ไม่น่าพูดอีก
ตบพระนี่บาปปะวะ ไม่ใช่คนพุทธไม่บาปนะ เนี่ย พี่อยากได้เปล่า
เลเวลไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอาแบบไม่เอาเปรียบกันอ่ะพี่เล่นเล่นแฟร์ๆอ่ะ
โอเคเวลกดเวลเท่าครับ
นี่ เจอตัวจี๊ด
แกมึงแบบบอกในคอมเมนต์รันตอนเนี้ย ดูแขนกูดิมันไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนที่ยังมีนิ้ว
ผมมา entertain พี่เคยเห็นพวกนักกีฬาที่แบบบาดเจ็บหนักๆแล้วไม่มีทางกลับไปเล่นเหมือนเดิมได้ปะ
โหมึงจะย้ำเลยเหรอ
พี่เห็นแบบซิลซองที่แบบไม่ตายเลยปะหลังจากนี้มันอาจจะไม่มีนะ
โอ้โห
แต่ถ้าพี่ยังผ่านผมไปได้ก็ถือว่าพี่น่าจะยังได้อยู่อ่ะ
ไม่มันจะเล่นยังไง
ก็ไม่รู้มันไม่รู้เหมือนกัน ก็ถ้าไทเกอร์วูดเขาทำได้พี่ก็คงทำได้
เหี้ย มันต้องเล็งเพื่อตีไอ้เล่นไม่ได้
กระโดดไปกระโดดไป
ตบ skill
แน่เอามาดิก็มาดิ อันนี้ไงติดกัดทีนึงเอามาดิก็มาดิ อันนี้ไงติดกัดทีนึง อันนี้ไงติดกัดทีนึง ทำไมอ่ะเฮ้ยโอ้โหยี่พันอะไรอ่ะทำไมกูหลบไม่ได้
ไม่
อ่ะ
แล้วมันแบบมันต้องกดเล็งตรงปุ่มเนี้ยตรงอุ้ย
ย่อ
มาดิ
เอาหันตามไม่ได้หันตามไม่ทัน หันตามไม่ทันแล้วกูเก็บ buff เอาเกียร์แบบขั้นสุด
หลบแบบดิจิตอล
เข้ามา เข้ามา มาดิไอยักษ์ไอเหี้ยกอซิลล่ามาดิมาดิ มาแน่มาแน่ ก็หลบดิอ่ะก็เดียงก็ตีก่อนก็ตีฟรีอ่ะหลบก็ตีฟรีอ่ะ
คอคอมแบท
นี่คนคอมแบทก็หลบเหมือนกันนะอ่ะก็เป็นเหมือนกันนะก็เป็นเหมือนกัน
แย่แล้วทุกคน
อ้าวแย่ก็หนี
แย่จริงแย่จริง
หนีไง
พี่อาร์มมึงเอาจริงกับคนป่วยมึงเหี้ยมากมึงป่ะ
ก็หนีแล้ว
กดหลบแบบฟุบฟับฟุบฟับ
ก็นี่ไง Steel Wing อ่ะอ้าวเก็บ buff อันนี้เก็บ buff อ่ะถอยอันนี้ก็เชิงเหมือนกัน
ทุเรศมากเปิดมา
แจ๋วก็เชิงเหมือนกัน
มาก่อน
ไอ้แจ๋วก็เชิงเหมือนกัน
เอาจริงมันน่าเกลียดมากเลยกล้า on คลิปนี้จริงเหรอวะ
ก็ถ้าแพ้มันก็น่าเกลียดอย่างน้อยผมก็ต้องชนะเอามาดิเอามาดิลูคาริโออ่ะแล้วได้น้ำไม่แจ๋วคืออันดับหนึ่งเล็งไปพี่ก็เล็งไป ก็เล็งไปอ่ะหลบ เฮ้ย มั่วอันนี้มั่ว
ตายยังโง่
ไม่ตายครับหลบครับหลบเหมือนกันครับอ้าวโดนแล้วสวนแล้วเจ้าไอ้แจ๋วไปแจ๋วไปลั่นทุ่ง
ที่อะไร
ทำไมมันแรงจังวะ
โคตรโง่
ทำไมมันแรงจังวะ
อีก1 นาทีจบ 2-0
พี่เพชรทำไมมันแรงจังอ่ะไหนพี่บอกตัวนี้สู้ได้
เนี่ยจ้า
พี่บอกตัวนี้สู้ได้อ่ะ
สู้ได้เนี่ยถ้าบินต่อสู้เนี่ย
ก็ใช่ไงก็บินกับต่อสู้มันก็ต้องสู้ได้ไงทำไมมันสู้ไม่ได้
ก็ไฟพี่มันแพ้ไฟเหมือนกัน
นี่ไงตายจะตายนั่นน่ะโดนกูนะโดนกูนั่นน่ะ
มันอย่าพูดมันใส่ skill
อ้าวตาย
สวยสวยสวย
หน้าตามันภูมิใจ
แล้วใส่แล้วเกิดมาปุ๊บกูใส่หลบหมาหลบหมา
หลบหมา
หลบหมา
ระวังหลบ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 
พี่ไม่ต้องห่วงผมหลบได้อยู่แล้วเอ้ยเควก skill เหล็กเด็กโดนกูงำงำ
อย่างเท่มาก โอเค
กัดเลยโอ๊ย มันโกงไอ้
เดี๋ยวมันแพ้มันแพ้ต่อสู้โกงอ่ะ
แพ้ต่อสู้อะไรอ่ะ
ไม่มึงแพ้คนมือเดียวมึงแพ้คนมือเดียวตอนเนี้ยไม่ได้แพ้ต่อสู้มึงแพ้คนมือเดียวไอ้โง่
ไฟมาเอาไฟมา
ไอ้เหี้ยโรงพยาบาลเบา
ไอ้ควาย
มึงโง่มากมึงแพ้คนมือเดียว มึงแพ้ไอ้คมิของเทมคุณแปรตาไอ้โง่ มีอะไรพูดไหม
อีแม่งพลาดเอาใหม่ดิพี่แจ๊บปิดอ่ะก่อนทายใหม่ไง
อันนี้ออนได้ไหมแบบเสียเซล
ทายใหม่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 
น่าอายเลยเว้ย
งั้นลงช่องกู
เฮ้ย
เยอะว่ะ
อะไรไม่เอา
คนลงช่องกูเห็นเยอะว่ะ
เอ้าไหนสับตัวบาทอ่ะ
ขับมึงเล่นโง่แล้วใครจะลงอ่ะ
เอ้า ไม่เอา
ไอ้แจ๊คส่งฟุต
ไม่เอาไม่ตัดไม่ตัด
ถามจริงเหรอ แพ้คงไม่มีแขนเลย
ไม่เอาไม่ตัด
แพ้คนแขนเดียว
ไอ้ถามจริงเลยอ่ะกูถามจริง
ไอ้แขนเดียวไม่ได้อีกแขนนึงใส่สายยาด้วยไอ้เหี้ย
เวลก็เท่า
เวลก็เท่า
ตัวก็เท่า ที่ไม่เท่าอย่างเดียวคือแขนอ่ะ ฮัลโหล
เอางี้พี่ถามแบบตรงๆน้องไม่โกรธพี่นะ ไอ้โปลิกที่มึงเข้าเนี่ย ที่เขาคนละหากันเนี่ยว่ามึงยัดเนี่ย
ก็เส้นไง
มึงยัดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เก่งจริงๆเก่งจริงๆ เก่งจริงๆเก่งจริง
ไม่แต่
กูเห็นอยู่มันไม่ใช่ไง
เพิ่งเล่นอันนี้เพิ่งเล่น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 
แต่สายข่าวกูบอกว่ามึงยัดนะ
มีไม่มีพี่อย่าไปฟัง เก่งจริงเก่งจริงเก่งเลยแหละ เก่งเลยอ่ะเอาอย่าง
จีอาไม่โง่ที่หายเลย แม่ง
ไม่ได้โง่ครับ
โคตรอายอ่ะอายลูกแม่งด้วย
นี่พี่เพชรลงดีกว่า ตกหมดแล้ว
เพิ่มให้มันดูทุเรศถ้ามันจบตั้งแต่ตรงเมื่อกี้ก็พอแล้ว
ไอ้เหี้ยแจ๊พูดออกมาด้วยใจจริงเลยไอ้เหี้ยเจ๊โง่ชิบหาย
แพ้เลยมาเจ๊ บายบายเจอกัน
หน้าเล็กไหม
หน้าเล็กมากอ๋อ
พาไปฉีดแฟตเพิ่ม
เจอาหน้าเป็นร่อง
เจอกันเจอกัน thank you มากทุกคน
หน้าเป็นร่อง
ตอนนี้ทุกคนก็ กลับไปแล้วครับแล้วเราไม่กลับ และนี่คืออาหารผู้ป่วยนะ ribeye กับ tenderloin ว้าวมีกระเทียมด้วยก็ดูมาฮีโร่ มือเราเป็นอย่างนี้เราหั่นมานะครับเดี๋ยวลองดู tenderloin ซิ tenderloin คือสันในนะครับโอ้โหมันสุกขนาดนี้
เพราะว่าเธอต้องกินของสุกไง
อ๋อเหรอ อร่อย สุกไปหน่อยแต่ว่าเข้าใจได้เราเพิ่งผ่าตัดเสร็จไม่ควรกินดิบจริงๆอาจจะควรกิน well done ด้วยซ้ำพยาบาลกินเอง ครับอินฟลูเอนเซอร์สายอาหารครับงาม อันนี้ครับอินฟลูเอนเซอร์สายอาหาร อร่อย โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็น่าจะนั่งดูการ์ตูนกินข้าวนอนขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูกันฝากกดไลค์ตามกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาด้วยคอมเมนต์น่าจะให้กำลังใจกันเยอะขอบคุณทุกคนมากครับไม่ต้องห่วงฮะผ่าตัดผ่านมาด้วยดีแข็งแรงเดี๋ยวจะกลับมาลั่นเหมือนเดิมซึ่งเอาจริงๆนะผมก็ตั้งใจให้มันเกิดเหตุนี้แหละ คือผมต้องการเนื้อฝีมือการเล่นเกมของตัวเองไว้เพื่อให้พวกคลื่นลูกใหม่อ่ะมันได้ก้าวข้ามผมหน่อยให้มันพัฒนาขึ้นเดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้ฝึกเยอะๆ
แขนซ้ายคุณโดน10 ล้อทับ
ฮะ
พรุ่งนี้คุณจะต้องผ่าตัด
จริงจัง
จริงจัง จริงจัง แต่คุณแข็งแกร่งมากเอ็นข้อมือ เอ็นข้อมือ เอ็นข้อมือคุณเลยขาดเลยเส้นเดียว แต่คุณแข็งแกร่งมาก ขำทำไม
เธอแหละ
แต่คุณแข็งแกร่ง แต่คุณแข็งแกร่งมากเอ็นข้อมือ เอ็นข้อมือคุณเลยค่ะเลยเส้นเดียว โอเคมาดีแล้วดีแล้ว แต่คุณแข็งแกร่งมากเอ็นข้อมือ แต่คุณแข็ง